สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ย Have a Nui's Day ภาคบ่ายกันค่ะ มาดูกันว่ามีฝนตกที่ภาคไหนและจังหวัดไหนกันบ้างนะคะ ช่วงนี้นะคะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังปานกลางค่ะ พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย และประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศลาวตอนบนและอ่าวตังเกียประเทศเวียดนามนะคะ ลักษณะเช่นนี้ก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีฝนฟ้าคะนองกระจายค่ะ และมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะ ตอนนี้เรามาดูนะคะว่ากลุ่มเมฆฝนเนี่ยปกคลุมบริเวณภาคไหนกันบ้างนะคะ และจังหวัดไหนกันบ้าง ภาคเหนือก็ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน เพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานนะคะ ก็ได้แก่จังหวัดชัยภูมิ เลย ขอนแก่น หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ภาคตะวันออกได้แก่ นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว จันทบุรี และตราดค่ะ ส่วนภาคใต้นะคะ ได้แก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ จบพยากรณ์อากาศนะคะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย